ใครเอาหุ่นยนต์มาบ้าง
ตันรอเบสอยู่แน่ๆเลย
ไม่มีมี เพชรถอดเพชร
เออกูลืมถามเลยว่าให้กูอิ่มไหม
มึงอะไรวะ
กูอิ่มไปละไปกดเดี๋ยวกันเอาเองแล้วกัน
ทาโร่กูกดบูทเลือดเลยได้ปะ
โลอะไรก็ไม่มี
หรือว่ามันกดไม่ได้วะ
มึงมันมีหมา
ต้องทูก่อนเนาะ
มัน
ก็ทูแล้วค่อยกดก็ได้
ลงขวา
โอเค
ขวาขวาขวาหรือเปล่าวะ มันมีหมามีแมว
สัตว์ ขวาหรือซ้าย
กูเห็นยันนะกูเห็นยันในบ้านมันเลยมึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูบอก มีหมามีแมวนะ มีหมามีแมว
รอแฮกเหรอ
มีแกะเออไอ้เหี้ยกูเห็นยันนู่นเลยอะ
ลงกลางเลยขวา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  ทาโร่ทู
มา
กูก็เห็นมันบัฟกันใหญ่เลยอีดอก
กูเห็นเป็นตัวมึง
เฮ้ออิ่มยังอ่ะ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วไปเลยไปเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่มีอมตะเหรอไม่มีอมตะเหรอ
ราชาและบัลลังก์
เฮ้ยมึงมันตี
ไอพีมาลงมาดันเร็วมึงดันได้คนเดียวคนอื่นดันไม่ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยหนังตุ่นเนี่ย
แกะมาแล้วแกะมาแล้ว
มึงกูต้องสร้างไม้ที่บ้านก่อนปะมันมีแมวนะ
ไม่ต้องไม่ต้องมาดันเลย
มีแมวอยู่ซ้ายมีแมวอยู่ซ้าย
มึงคือตัวดันบ้าน
แมวมึงตายยังแมวมันตายยัง
อย่างหมา
ยังยัง
เกียหมามันตายแล้วเนี่ย
ตายแล้วเดียว
เฮ้ยทาโร่จะตาย
ยาโลกก็จะตายละอีก
ทาโร่กลับมาทาโร่กลับมา
แล้วคนดันบ้านอยู่ไหนอะ
เนี่ยกูวิ่งมาอยู่
เหอะไง <laughs> คนดันบ้านอยู่ไหนมันบอกว่ามันจะเล่นทางไหนล่ะ
เฮ้ยเพนกวินเพนกวิน
ไม่กูอะต้องไปแยกดัน
อ่ะมันก็ไปแยกอีกฝั่งนี้อ่ะ
ใช่
อ๋อมันมีกอล์ฟ
เล่นอย่างงี้ก็ได้นะมึงเฮ้ยกวินโฟกวินโฟโฟแต่ใครวะอ้ำแน่เลย
เกือบตาย
ตันว่ะ
ไม่ไม่โซเซนี่แหละ
มึงซับลิงล็อกแก่ดิซับลิงล็อกแก่ดิ มีซับลิงปะ
กูมีแกะมันอยู่ไหนวะ
กด ซับลิง
เอาดิ
คาม่าคาม่า
เอาดิ เฮียเอ้ย
โดนป้อมกูเป็นไงล่ะ
อัมเบสหน่อย
โอ้ยเบียดตัวเองไปแล้ว
มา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  ไอ้เหี้ยอนาถว่าตุ่นดันบ้าน
เฮ้ยก็มึงมีไอ้
เฮีย
ถังยิงไม่ใช่หรอใช้ skill เดียวก็แตกแล้วนี่
ดันบ้านอีดอก
มึงถังยิงอ่ะแป๊บเดียวก็แตกแล้วนี่
ใช่
อุ้ยไอ้เหี้ยวืด
มันก็ reload ใช้อีกทีนึงไป
โอ้ยมึงมันมีกวิน
ไอ้เหี้ยเป็นพี่มา อีตันข้าง
อุ๊ยอีตุ่นอีตุ่นอยู่ไหนวะ
มึงฆ่าฟิวให้กู
มันกดกันบ้านถอยมาก่อน
มึง มันอยู่ไหนอะกูหามันไม่เจออะ
มึงสร้างป้อมไว้สร้างป้อมไว้กันมันออกมา
อยู่หลังหลังจาเอ้ยหลัง
มันอยู่หลังเสาอะโฟกัสแล้ว
นั่นไง
มันไม่มีตัวหลอยบ้านใช่ไหมหมาไปไหนอะ
เออหมามันไปไหนวะ
หมาบัฟอยู่บัฟอยู่
ยางป้อมยังไม่แตกเลย
อ้ำกันตายเด้งใช่ไหม
กวินตุยเพนกวินมัน
อย่าง
อีก 50วิ
ตุยเพนกวินมันตุย เฮ้ย
ฟรีฮะ มีตัวไปตีบ้านเราปะเนี่ยมึง
หมามันบัฟอยู่ในเต็นท์อะ กดธงกลางยัง
ยังปะ
อย่าง ให้กูกดเอง
มึงหมามันกดเต้นอยู่ในเต็นท์
อันระวังตายนะ
มึงมีใครมีซับลิงปะมีซับลิงนะเก็บไว้ล็อกหมา
ไม่มีอ่ะ
ตัน 5วิ
ไม่มีเหมือนกัน
เอ
อิมมึงหมดเดี๋ยวกูอิมหนึ่งมึงไปนะ
เออเออเออ
กดหมาให้โดนนะกดซับลิงปุ๊บแล้วลุมนะมึงมันมาแล้ว
กูกดกลางอยู่
หมดละ หมดละทาโร่เอาอิมปะ
ไม่อ่ะครับ
มาเล่นตรงป้อมกูเร็วมาเล่นตรงป้อมกู
มันตายไป
ไหน
เออเออ
ไหนป้อมมึง
มึงอยู่ไหนวะ
นี่อยู่นี่
ไหนวะ
เห็นละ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 
อ๋ออยู่นี่
เห็นละเห็นละอีดอกมันกดอีโมแล้วนะ
มาหมามาแล้ว
เฮ้ยเข้าไปตีบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
มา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 
เข้าไปตีเข้าไปตี
หมาวิ่งไปซ้ายมึงหมาวิ่งไปซ้าย
อ่ากูตามกูตาม
มันไปเดฟแล้ว กลับแล้ว
มันดูเราอยู่แน่ๆเลยว่าเราจะเอาทางไหน
มันอยู่เสาปะไม่หยุด
งั้นเดี๋ยวกูดันบ้านให้แล้วเดี๋ยวมึงไป
คนอื่นมันมากันฝั่งซ้ายให้ตีดันไป
ยังไหมกูอยากได้อิม
โอ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงวิ่งไปทางซ้ายอยู่ปะ
อยู่ที่เดิม อยู่ขวาที่เดิม
ไม่เห็นมีใครเลยเอานี่ไง
ที่เดิมเออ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 เดี๋ยวกูกลับไปอิมให้อีสัตว์ <laughs> กูเหนื่อย
อุ๊ยโดนเสาตีตาย
อุ๊ยออฮิวให้เพอไอ้เพอมึงเดินลงมาเดินลงมาหากูไอ้เหี้ย
กันครับ
โอ้ยติด
ยังไหนยังไหนกูดันป้อมให้อยู่
เฮ้ยมึงมันคุมเสาบ้านเราอ่ะคือมันจะทำอะไรหรอ
มันจะดันไงแต่เรากันฝั่งนี้ให้ไอพีเล่นฝั่งนั้นไป
มันจะตีเสา
ยังไหนข้างเข้ามาไอ้สัตว์หนี
ใช่ไหมก็มาฝั่ง
เฮ้ย
ไอ้
นี้
มึงคีนอี
สัตว์เอ้ย
ตรงนี้เอายา
ทาโร่สิอ้าวมึงคีนทาโร่สิ
ไอ้เหี้ย
คีนทาโร่แล้วก็ทูแพรมา
เอาเข้าเข้าเข้ามันเดี๋ยวกูไปทะ
ทูแพรทูแพรทูแพร
กอก้อนให้
ไปก่อน
เก็บก่อน มาแล้วมันแมสมาแล้วมันแมสมาแล้วอุ้ยมันทูแพรไอ้เหี้ย
เหี้ยแล้วกูหมุนถัง
มันคิดว่ากูเป็นตัว damage แน่เลยกูใส่ลีฟ
มันล็อกหมุนถังกู
อ้ำอ้ำมาอิมระวังข้างคาวนะ อุ้ยลืมกันตาย
ไหนวะ มันวิ่งไปไหนวะ
มันอยู่ข้างบนอะ
เฮ้ยเจอแล้วนี่ไงนี่มัน
โอ้ไอเฮียโป๊ะ
ฆ่าหมากันได้ยังอ่ะอุ้ยอี
แมว
ได้
ตาย
เห็นปะ
แล้วได้แล้ว
ข้างคาวยืนอยู่ตรงมุมนู้นน่ะน่ะ
อุ๊ย
ไม่มีหายตัวไม่มีหายตัว
มึงทำไมมันส่องเราได้ไงไหมออกยากูหมดแน่เลย
แล้วอิม
กูว่ายาหมด
อุ้ยไอ้เหี้ยตายเลยแดกยาทอง ตันตันล็อกข้างคาวมันได้ปะเนี่ยมึงตายเหรอ
กูตายเผื่อมันเข้าไปในบ้านมันแล้ว
เกิดเกิด
อ้ำอ้ำมึงฮิวเอาฮิวหน่อยเออ
โอ้ย ไม่ทันไม่ทัน ตันก็ไปขิด
กูโดนกูยากูหมดพอดีอะมึงโป๊ะอ่ะอีสัตว์
ไอ้เหี้ยกระเด้งเลยกู
อีตูนเอ้ยอีตุนตายเลยอีเหี้ย เดี๋ยวเราตื้อ เราตื้อกันอ้ำตาย
กูไม่ตายนะ
มึงเราจะซื้อทันเหรอมึง
เนี่ยกดยาดิ
70 วิอะมึง
ไอ้เหี้ยแม่งเหวี่ยงเป่ากู
ไอ้ตุ่นกูตายเลยยาแม่งเต็มบ้านเลยเนี่ย
ยืมอะไรนะไม่รู้อะ
ทีเนี้ยมึงเราเดฟนะเดฟได้เสร็จแล้ววิ่งไปขวาให้หมดเลย
ไม่รู้อะ
เดฟคืออะไรหรอ
กันบ้านไงอีสัตว์
กันไง
อ๋อ defense เดฟเดฟ
เอ๊ะ
เดฟบ้านก่อนเดฟบ้านแล้วก็อุ้ยไอ้เหี้ยมันซับกาวิ่งเข้าไปแล้วมึง
ไม่เกิดก่อนนะ
เห็นปะ มันซับกาวิ่งไปแล้ว
กูกูกู
ใครเกิดอะ
มึงเอากวินมาลบมันก่อน
ของกู 30 วิอะไอ้ตันน่ะเกิดก่อน
อีตาเอากวินไปลบมัน รอดปะ
ไอ้สัตว์
<laughs>
เวย
อีดอก
ว่ารอดปะ มาแล้ว
ดิด เอาไปดิดแล้วก็สโนว์แมน
นิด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 ลบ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 
โอ้ย
อ๋อ
ลบลบโอ้ยกินด้วยอีเหี้ยมันกินซับลิงมีไหมซับลิง
เออ
มีบูเลือดไหมมีบูเลือดไหมเดี๋ยว
ไม่มี
มันคิด
ตายนะ
มา
เดี๋ยวกูชุบได้เออ
นิดไปเลย
ดิด
ไอสัตว์
อ้าว
ดิอีสัตว์วิ่งไม่ทัน
ไอ้สัตว์เอ้ย
มึงฆ่าแกะ
ไปดิดสักที
ฆ่าแกะ
ไม่โดน
กูข้าวอ่ะ เห็นข้าวเห็นข้าวเดี๋ยว
โอ้ยมึงทำไมมันมีคิดอ่ะ
โอ้ย กลับมากลับมา
เดี๋ยวกูดิดเองเดี๋ยวกูเล่นเป็นพินดิดนะ
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
ตัวยาก่อนเดี๋ยวคามันมาซ้ำมึงเดี๋ยว
ข
ซื้อกันบ้านซื้อกันบ้าน
คามันวิ่งมาซ้ำ มีซับลิงปะอ้าวมึงมีซับลิงปะ
มี
เดี๋ยวมึงกดใส่แกะนะ โอ้โหกดไม่โดนอีก
ไม่มีทูนะ20วิ
เออเออ
โอเซหมา
โอ้โหแล้วกูเล็งแมวไป
โดนตัวใหญ่อีกแล้วช่วยด้วย
อีสันไอ้เหี้ย
ำอีสันอีสัตว์กูไม่ไหวกับมึงแล้วนะ
มึงหมามันอยู่ตรงต้นไม้มึงเห็นไหมเนี่ย ยังไหนซับลิงมันดิ
โอ้ยกูโดน
ตายแล้ว
อุ้ยซับเอทีกูไม่พอมึง
ตายแล้วหมามันตายแล้วหมามันตายแล้วคุณทาโร่ทำไมกันบ้านเราไม่ออกมาสักทีอะ
ไอ้เหี้ย เต่าแล้วแตกหมดแล้วอีดอก
มันมัน มันหยุดเสาอยู่ปะ
ยังไหนก้อนมันยังไหนมาก้อนแกะยังไหน
เอา เอาเหรอ
ไหนวะ
ตรงนี้ตรงกู ไม่ต้องไว้ไอ้เหี้ยกินละ
อุ้ยกูตายด้วย
อ้าวทำไมอาวุธมึงใหญ่จังวะ
ไก่อีดอก
นั่นดิ
ไปเร็วดันดิสวน
อุ้ยทำไมคาถามันอันใหญ่ขนาดนี้
ไอ้เผออิมอะไรแล้วน่ะ
ไม่มี
เอามาชุบเร็ว
สวนก่อนสวนก่อน
อาวุธกูใหญ่มาก
โอ้
เฮ้ยแต่มันมีค้างคาวดักฆ่าเปล่าวะ ระวังนะ
เฮ้ยตันมึงมีหมวกใหม่ด้วยดิ
มองใหม่อะไร
โอ้ยอีดอกไปยิงอิมมึงไม่ถึง
กูได้จีกูเอง
ยิงก่อนก็ได้
เออ
สามรูจะได้15กาดจะไม่
ตัวอะไรอะแมว
ของอะไรอะแกเหรอ
คาวมีคาวปะวะ
ใช่
เฮ้ยมีคาวนะมีคาว
กูไม่มีซับลิงแล้วนะ ยิน ไม่ทันละ อีดอกไม่สั่ง อีซาโร่
กูฆ่ากูเก็บเสาก่อน
นี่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 ไอ้เผอะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
มึงฆ่าแมวให้กูหน่อย
อุ้ยมันมีโล่
อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยกูจะบอกให้มึงลงมาจากรถเคียนี่
ยังไหมหนี ยังไหมหนีข้างเข้า
กูทำอะไรแมวมันไม่ได้เลยมึง มันมีโล่อะ อ้ำมาอิมมา
โอ้ยต้องข่าวสองตัว
อุ้ยเหี้ยเขาตัววะเนี่ยอีสัตว์ ตันกูโดนลาก
โหยเหี้ยโดนล่า มึงมันมีข้างเข้าอีกตัวไอพี่อยู่ข้างหลังมึงอะข้างตรงกูอะตรงกูอะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
มันสลับกูไปแล้วไอพี่
กูบอกก้อนได้
ตั้งเกิดจะรอดปะวะ
อุ้ยมันอิมหมาแล้วว่ะไอ้เหี้ย
ไม่รอดไม่รอดรอข้างเข้าตาย
ทาโร่เกิดทาโร่
โอ้กูตาย
อืมรอดปะ
เอ้ยเหี้ย
ผิดเลยจับ
พี่วิ่งหนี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 
กลับก่อน
หนี
หนีหนี
กลับไปเด็บบ้านไอ้เหี้ย
กูหนีแล้วนะ
กลับ ไปแล้ว
ดอกผิด
โอ้ยถ้ามึงหิวกระต่ายดีๆนะมึง
ผิดกันแล้ว
อุ้ยเห็นไหม
อย่าไหมอย่าลากมาหากู
มึงต้องให้
มีทับลิงปะมีทับลิงปะ
ไม่มีไอ้เหี้ยไปซับมันหน้าบ้านแล้วไง
มันไปหามึงแล้วมึงไปหามึงแล้วไอพี่มึงยิงกันตายให้พี่ดิ
ไม่ได้มันเจาะโล่มึง
เอาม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 าเร็วๆกูไอ้นี่แล้ว
<laughs> เกลียนจัด
มึงเหวี่ยงเต่าดิเหวี่ยงเต่าอุ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยอีสัตว์
มึงเหวี่ยงเต่า
โอ้ยกูตายแน่เลยไอ้กูเหวี่ยงเป่าอะไรล่ะ
มึงโดดสิมึงโดดหนีสิ
โอ๊ย ไอ้กูเหวี่ยงเป่าอะไร มึงมันจะเจาะบ้านเราแล้ว
มันเจาะกูไม่โดนมึง อุ้ยไอ้เหี้ยโดนแล้ว พี่ไหมระวังไปหามึง
กูเองกูเอง
มึงมีซับลิงซับกาล็อกมันหน่อยดิมึงล็อกมันได้ไหม
ซับลิงกูไม่มี
ไปแล้ว
เอาก้อนดิก้อน ดิกู
<laughs>
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยมึงมาดิกู เด็ดก่อนเด็ดก่อนมาปวดมึงข้างเข้ามาข้างเข้ามา
โอ้ยกูขำ
แต่ตัวไม่มี
ไปจน
นี่หายตัวอยู่ตรงนี้
มันเข้าบ้านเข้าหลังบ้าน ส่องมัน อีตันมึงแตกแน่
อีตันเหี้ยยา ตันเก็บยา
มึงหมา
อีดอกเก็บให้ถูกนะมึงเก็บให้ถูกชนิดอุ๊ยอีสัตว์
อ้าวมึงมีซับลิงป่ะ
ทาโร่เอามันดิ
ไม่มี
มันสามมันจะหมดแล้ว เออ
เกลียดยาชุบมาอ่ะ มึงกูลืมเปิดไมค์เมื่อกี้แป๊บหนึ่ง
มึงหมามันจะตายแล้ว อุ้ยมันใช้เหี้ยอะไรวะน่ะ
นี่ วินไดโซเนททำไมดูเลยโอ้ใหญ่มากเลย
นี่ไง โอ้ย ควินใครเนี่ย <laughs> อุ้ยอ้ำ เออสวยสวยอุ้ยทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะเป็นอะไร
นั่นดิ
กูแพ้เลย
อุ้ยไอ้เหี้ยมันโอ้โห
อ้ำ
กูแตก
อิ่มละ
ดูอาวุธกูโคตรใหญ่
โอ้ยอีเหี้ยอีกระต่ายดอกทองไปเอามันดิทาโร่
อีมิกสองเข็มดิ
อีการชุบกูได้ปะกูอยู่หลังเต็นท์ เออ
เออตายนะตายละได้ไหมแมวมา
โอ้ย ขีดแล้ว
แมวมันอยู่ไหนวะ
ตันแมวมันที่ใส่นีออนนะตรงทางออกนะตรงแถวศพกูน่า โอ้ยมึง
แก่ข้างหลังอ่ะมันชุบเขามันชุบเขา
ไม่ทะไม่ตายไม่ตาย อีตันเอาดิ ล็อก
ไอ้เหี้ย
อุ้ยมันดีซีตอ่ะ
ตลกเดี๋ยวน้องมาจอยอะไรไปดิ
จอยเจอจอยมึงไม่ต้องเครียด
มันไม่ได้จอย
มันจอยเหรอมันจอยใช่ไหม
ชุบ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 อีตันชุบกูชุบชุบชุบให้หมด
เอ้ยเดี๋ยวกูชุบ อยู่ไหนอะ
เฮียจะรอดไหมเนี่ย
เหี้ยมาไหนชุบกู
กูไม่มียาชุบ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ๋อ โอเคโอเค
กูชุบอ้ำดีกว่า
มันซ่อมบ้านไม่ได้เหรอบี
ไอ้อ้ำกูชุบมึงนะ
กูเข้าไปแล้วมึงหุ่นถังกูวิ่งไม่ทัน
อ้าวไอ้เหี้ย
อีตันแมวมา แตก เฮ้ยไม่แตกไม่แตก
อ้ำจะกี่วิเกิดอะ
25
มึงอิมหนึ่งกูดิไอ้ไหม
ตายไปแมวเหี้ย
อิมหนึ่งกูดิอิมหนึ่งเร็ว
ตันมันชุบเขาตันมันจะชุบเขามันชุบเขา
เอาแก้วเหรอ
เขาเกิดเขาเกิดดีมดีม
เออยัดแม่ก๊อปไปแล้วกูก๊อปไปแล้วเดี๋ยวดู
เออ
ชุบกูอีตัน
เออชุบแล้ว
มึงจะเกิดเราไม่ใช่เหรอ
ยัง
ตายพร้อมกูไม่ใช่เหรอ
ก็มันอยากให้ชุบ
โอ้ย โอ้ย
กูไม่มีสร้างป้อมเอ้ยกูไม่มี
มันผ่าบ้านเราอีกแล้วซื้ออะไรดีวะอ้ำ
รีบ
กูต้องถามคนลงอาหาบ่อยๆกัน
มันเหลือป้อมเดียวอ่ะ
เรา เราควรซื้ออะไรดี
ไอพีไอพีมึงซ่อมบ้านด้วยนะ
โกเลมเหรอ
ไม่มี
ใช่แล้ว
เอ้ยโอ้โหเฮ้ยเป็นทัน
เอ้ามึงไม่มีรีโหลดสายจีเหรอ
ฮาโลวิ่งมาใกล้ๆหน่อยดิ
ไม่มีไม่ได้อัพ
กูอีมอะไรเนี่ย
ไอ้นี่มา
มึงทำไมอิม ยากูมันหมดหรือว่ากูโดนส่องวะกูงงไปหมดแล้วเนี่ย
สองสองหรือเปล่า
มันอิมหนึ่งอยู่นะมึง
2,200ไงมึง
อ๋อ
ไม่อีฟขั้นหนึ่งไง
ว่ามันขี้โกงว่ะไอ้เหี้ย
ไอสัตว์พอมีตั้งแต่เปิดแล้ว
โอเลมไหม
หมามันมาเจาะบ้านเราอีกแล้วเนี่ย
มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
เออซื้อโกเลมไหม
อีสัตว์
มึงเบสให้กูหน่อยดิ
ไปทางไหนเทไปทางไหนเนี่ยจะได้โปรยยาไปเรื่อย
สองวิ
ไม่ตอนเนี้ย
ก็เราดันซักดันขวาแตกหมดแล้วนี่
เออว่ะไอ้เหี้ยหมาแก่มันตายนี่หว่าทำไมเราไม่ดันนะ
หมามันเกิดแล้วมึงมันอยู่
เอ้า
ๆเรารอ
มึงเป็น
ขวาบ้าน
อะไรกันวะ
คนดันมึงไงเป็นคนดันคนเดียว
เรา
อ๋อรอตื่นสั่งใช่ไหมโอเคไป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 
ไอ้ทีม
เออรอตุ่น
อ้าวมึงเห็นหมาแมวป่ะน่ะอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะใช่ปะ
วิ่งมาวิ่งมา ใช่เหรอ
หรอเฮ้ย
หมามันอ่ะ
มาอยู่กลางมาอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
ไอตัวอะไรอ่ะแพนกวินปะตัวอะไรวะ
กลาง
เราเดฟอีกรอบดิ
ไหนหมาซ้ายมีแต่ทหารศึก
กลางกลาง
มึงเราเดฟอีกรอบก่อนเราค่อยสวนเดฟก่อน
มาแล้วมาแล้ว
เดฟอีกเหรอเฮ้ยหมามา
มานี่ เอา เฮ้ยมากดริมมานี่ดอกมานี่
กดอิมแล้วว่ะ มันนี่อีดอกเจาะอีตันตาย
มีซับลิงมีซับ
เบสเด้งกู
หมามันตุยหมามันตุย
แป๊บนึง
หมาเหลือแมว
ซอมมันดิ
เอ้ยดันได้นะถ้าหมา
ไปเอาข้าวมาซอม
ตาย
ตอมยังไงล่ะอีดอก
ชอบ ดอม
ดันมึงต้องเคลียร์ข่าวให้กู
อีดอกสั่งให้ตอม
อัมเบสอัมเบส
แล้วพวกมึงยาอะไรกันเนี่ย
ทูมาแล้วทูมาแล้ว
ตันมึงไม่มีกันตายนะกันตายมึงเด้งแล้วนะ
เคลียร์ข่าวเคลียร์แมวให้กู
อุ้ย
อุ๊ยอีสัตว์
โดนลากอ่ะ
ข่าวตุยข่าวตุย
<laughs>
ไม่
อ้ามึงอย่า
อุ้ย
ลุกขึ้น
ตายนะ
แรงชิบหายเลยอีแมวเฮียนี่
มา ลุกขึ้นมา
ทูแพทูแพทูแพ
นี่
มึงลงมาชุบข่าวชุบศพข่าว
มีแก่
อุ้ยไอ้เหี้ยแมว
ชุบศพข่าว
รวมสบายปะข้างมัน
ล็อกแมวไม่ได้เลยมึงดูไหม
อุ้ยออฮิวดิ
ยังไม่ตาย
ไม่ได้สามวิ
โอ้ยอีดอก
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มึงไปตีบ้าน
ไม่ตายไม่ตายอีเหี้ย
ตายแล้วตายแล้ว
มึงเข้ามาตีบ้านช่วยกูหน่อยเร็ว
กำลังวิ่งกำลังวิ่ง
เออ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 
เออไปดิกูขี่มูเลยนะตีบ้าน
ไอ้เหี้ยเพนกวินใส่กู ยิว
ตับลิงกูจะรีมาอีกแล้วเนี่ย
มึงลงมาเบสก่อนอ้าวมึงลงมาเบสด้วย
ยิวกูหน่อย กูแตก
ลงมาเบส
ไหนวะมึงอยู่ไหนกันวะช้าว่าเร็ว
ชอบ
เกิดเกิดเกิด
กำลังวิ่งไปเดี๋ยวกูจะกอก้อนแกะให้ใจเย็นนะ
เฮ้ยมัน
เฮ้ยแกะมันมีอิมนี่หว่า
ไล่ที่อะไรน่ะ
โปรยละกูโปรยละ
มึงสร้างหุ่นมึงเอาหุ่นถังไปยิงบ้านเร็ว
ๆเนี่ยกูยิงอยู่มึงเห็นกูทำอะไรอะ
อุ้ยมึงเกมกูค้างเอาอีกวินมันหลุด
อีกินมันบักสโนแมนปะน่ะ อ๋อเฮ้ย
มึงกูตีดอกละนิดนึง เนี่ยรันละรันเลยรันเลย มึงลิงมันมาจากไหนวะ
มีไก่กับแมวอยู่อ่ะ
หมามันอยู่ไหนอะ
ตันเจมส์ดิไม่ต้องแล้วมันคีน ทำให้มันล้มดิ ล้มล้มล้มเถอะเอา
ไอ้เหี้ยแมวนี่
ไอ้มึงกูไปกดซับให้โกเลมอ่ะ
ตัน
ช่วยกันตีบ้านเร็วปิดอยู่เนี่ย
ก้อนแล้วก้อนแล้ว โอ๊ยเหี้ยแมวเหี้ยนี่ทำไมมันแหลกอะ
เหี้ย
นี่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  เก็บให้ถูกขวดด้วยนะอีดอก
อะไรวะแมวมาแมวมา
เซนจิมีแค่หมวกอยู่
อุ้ยไอ้เชี่ย
ก็ถือว่าเป็นเอจิแล้ว
ยิวกูยิวกู
ไหนวะแมว
ตายซะอีน่า
ไม่คือเซตวิทมันวิ่งช้าเกิน
เงียบเถอะ ตายแน่เลยมึง
ไอ้มันตายมันตายแมวมันตุย
โอ้ย
คุณถังกูยิงอยู่ไหนวะ
เอาให้ได้นะเอาให้ได้นะ
ไอ้เหี้ย
มึงกูแมทไม่ได้
เต็มกูหมดว่ะ
แกะเราอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงแกะกำลังตามไป
โอ้ยมึ
เกิดกันเต็ม
มึงจะตายแล้วลงมาลงมาลงมา
งช่วยด้วยช่วยด้วย
ฮิวออฮิวออฮิวมัน
อีดอกเทดดี้แบร์
รถถังวิ่ง
ลงมาเถอะลงมา
เฮ้ยมีอมตะด้วยมีอมตะด้วย
เถอะนี่
ไอ้นี่เลย โอ้โห
อุ๊ยเฮียแดกยาทองอีกไอ้สัตว์ กูอยากให้ป้อมไอ้ให้หุ่นถังมึงเก็บยา
อุ้ยตัวคีนวะไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวไหนตัวจริงวะ ตัวนู้นตัวนู้นตัวในตัวใน
ตันอย่ายอมแพ้ ไป
เฮีย
ตายซะอีสัตว์
ก้อนแล้ว ก้อนแล้ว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  เถอะเอาดิ
เงินกูยังกูดาว
ตันเอาดิตันเอาดิ
แซ่อยู่แซ่อยู่
เฮีย โอ้ยมึงเลือดมันต้องเยอะแต่ไม่ตายหรอก สัตว์ โดนอะไรวะเนี่ยกิ้งก่า
เอ้ยเดี๋ยวกูไปหยุดเดี๋ยวกูไปกดอยู่เสา
ทาโร่กลับมากินยา กลับมาแดกยาเพื่อน
ตายตายค่ะว่าตายไว้เพนกวินโฟ โอ้โหรอด
ทาโร่อยู่ไหนอีทาโร่มึงจะวิ่งไปไหน
กดอยู่เสาให้อยู่เนี่ยกดละ
เพนกวินมันตายเอ้า
อุ้ย พี่กูพี่กูโอ้
อ่ะเกิดอะไร
เฮียติดติด ไอ้เฮียเผลอตายเลยจบละ
กลับ มึงดูกูตีบ้านไปเยอะมาก
แล้วกูจะจบบ้านมันยังไงเนี่ย
อุ้ยไอ้เหี้ยป้อมเสือกออกสองอัน
โอ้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 ย อ้าวไอ้เหี้ยยาหมด
อืม
เยี่ยมไหมไปก๊อปดิไปก๊อปบ้าน
โอ๊ย
ดอกแป๊บนึงเอ็มกูหมดโอ้ยอีดอกผิด
ดีเท่านี้แล้วไม่เคยเห็นกู
ผิดจ้า
มึงให้ป้อมเราตีบ้าน
อ้าวมึงเห็นกูปะ
เชฟตุ่น
เฮ้ยมึง
ไอ้เหี้ยกูตายแน่เลย แล้ว ก้อนแล้วไอ้เหี้ย มังคาวเกิดอ่ะ
อีพีไปมันไม่ตาย
กูหมดไอ้เหี้ย
อะไรเว้ย ออกก่อนไป
โอ้ย ออกไหมออกมาก่อนไหม เถอะ
ไปดิไปดิออกดิ
ออกมา
กูวิ่งอยู่
สัตว์
มึงมันจะดิ้นมึงแล้วยังไงมึงจะดิ้นมึงแล้ว
กูหนีได้กูหนีได้
มึงหันหัวไปยิงมาเลยพี่หันหัวรถถัง
มันเปลี่ยนแกะมาชุบอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอ็มกูหมดว่ะ แดกยาก่อน มากลับมา
หิวไว้หิวไว้หิวไว้อย่างนั้นแหละ
มา น้ำมันทา
โอ๊ยมานาหมด
อ้ำกลับมาตรงนี้
อย่าให้มันสลับมึงไปเรื่อยๆ
กูกอก้อน
เดี๋ยวมันไหนแม่อ้ำลงมาลงมา
กูมานาหมดกูทำอะไรไม่ได้แล้วก็จากวิ่งกลับบ้านละ
เดี๋ยวกูอิ่มให้
เดี๋ยวมันจะโฟกัสใช่ไหมมันจะตี ยัง
ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เย็บบ้านก่อนเย็บบ้านก่อน
แล้วผมซื้อเสาเขียวแล้วซื้อเสาเขียวแล้ว
มันตีสาวเราไม่ได้หรอกทีมมันไม่มีตัวตี
มันไม่มีตัวตี
มึงกูเห็นโซเซอยู่ไม่ใช่เหรอวะเมื่อกี้ใช่ป่าวะ มันมีหมานี่
ฮะ มันมีคิว
มีเหรอ
มีแบ็กด็อก ไม่ใช่หรอ
ฮาโลมายิง
ไม่รู้ว่ะ เอ็มกูหมดเกลี้ยงเลยครับไม่มีอีลูเบนเด้งเลย
กูก็หมดเหมือนกันให้ป้อมแกช่วยนะ
อุ้ย
ไม่ได้นะ
ต้องมี
ค้างคาวมา
เข้ามา
กูอุ๊ยอีดอกเอ้ยอีตันอีโง่
มันกระจก
กลับมายิงหน่อยในบ้านในบ้าน
มันกลางเงามันกลางเงามันกลางเงา
ไม่มีชุบปะฮาโลมีชุบปะ
ไม่มีอ่ะหมดแล้ว
เอามาเดียวมาเทรดมาเทรดมาเดียวมาเอามึงมาชุบมา
นี่ไอชูให้ไอชูให้
แล้วเดี๋ยวดูแพ้ตันนะฮาโลกลับมาฮา
ชุบกู
ได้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 
โลกลับมา อ้ำจะชุบละ ชุบละทูแพ้แมท เออ
ยิงยาให้หน่อย
มึงกูต้องรับบทกันบ้านก่อนนะ
ไม่ต้องทีมันตีไม่ได้
เอาโล่มาจากไหนวะ
ตันให้มา
โอ้ยโลอีตันอันหนาที่สุด
ขวาแคบ
เฮ้ยเพนกวินกับไอ้นี่มันตุย
เฮ้ยไปได้
เอ้าไอ้เหี้ย
มึงโกเลียมมันกินตัวเล็กด้วย
สุ่ม กูแม่งสุ่มรถอีกแล้วไอ้สัตว์
ไปเลย
เดี๋ยวเก็บฮัลโหลกลับไปเก็บยาสักครู่สักครู่
ยูกูหน่อย
สี่วิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยคุณถังกูมันโง่จังวะเออเดินดีๆ
ไหนวะ
เฮียเอ้ย
มันเดินติด
เฮ้ยมันจะชุบเป็นกวิน ให้มีแก่ตรงเนี้ย
มึงจะชุบกันเรื่องของมึงเอ้าไอ้จันมาดีมบ้านมัน
มึงมันมีกระต่ายโปรยนี่อยู่
อุ้ยแมวกินกู
เฮ้ยก็
เอาแกะปะ เฮ้ยเอาดิ
ไอ้จันกินแมวกูก่อน
เอาดิเฮียไม่ตายวะ โอ้โห
ไม
โอ้ยอีดอก่โอ้ยเฮียกระต่าย ฆ่ากู <laughs> มันอยู่ไหนวะอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังไอ้เอาดิ
นี่ไง
กระโดด
ไอ้จันเคลียร์แมวให้กูหน่อย
กำลังขึ้น
ตายนะ อีตันมันไม่มีอะไรให้มึงไงนี่ละเออสลับ อีตันดีมเสาบ้านมันไม่มีแมสนี่หว่ากู
คือ
เอ้า
ลืม
มีเขาไอ้ดีกูมี
ไอ้เหี้ย ติดเสาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เออ
กูต้องทำอะไรวะแป๊บนึงนะ
เออ
กูต้อง อุ้ยไอ้
HBD นะครับ
เอออย่างนี้
นี่เขาประกาศรักประกาศอะไรกันด้วยนี่เลยเหรอ
นี่มันผัวอีปายนี่ไม่ใช่ปะวะไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นมันเหรอคะ
มึงไปตีเร็วไปตีไปตี
เออ
มันจะโฟกัสฆ่ากูแล้ว
กูตีอยู่
มาแล้วตันฮัลโหลมาแล้ว
วิ่งช้าจังวะ
<laughs> ถูไปแล้วด้วย
กูให้ไข่ฮัลโหล
อ้ำมึงลงดิลงกันลงกันลงกัน ลงเลยลงเลย
ลงทำไมอ่ะ
ดิกูจะนาปา เอ้า
เอาไหนอะ
อุ้ยไม่โดน
เอาไอ้เหี้ย
กูฆ่ามันเอง อืมอีดอก
เออ โอ้ยทำอะไรกันพวกมึง
กูตีเองอ่ะกูปิดเอง
ลองปิดกูตีมาครึ่งหลอดแล้วไอ้สัตว์ลองปิดไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูแหลกกูแหลกกูแหลก
ชนะเออ
นี่ไงกูปิดให้ละ
โอ้ไอ้เหี้ยเหนื่อยวะ
เป็นไรมึง